ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ61ของคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ว่าก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยนะเลยทำให้บิ๊กเกรียงนะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็อดีตแม่ทัพภาค4ถูกนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรไฮไลท์เลยนะว่าเป็นสวสายสีน้ำเงิน ซึ่งในเรื่องความสัมพันธ์นั้นก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะคะความเป็นเพื่อนนะคะแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของคุณอนุทินนะคะแล้วก็ความใกล้ชิดในห่วงที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยที่คุณอนุทินเป็นรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขในรัฐบาลของบิ๊กตู่นะคะช่วงที่เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคตกนะคะในปีน่าจะกรกฎาคมปี65นะคะตอนนั้นพลเอกเกรียงไกรเนี่ยเป็นพลโทแม่ทัพภาคที่4อยู่นะคะโหเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็คิดว่าโอ้โหรอดก็ปาฏิหาริย์นะแล้วก็โอ้โหกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยหักหมดเลยนะวันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยคุณอนุทินบินไปเยี่ยมไปที่ในห้อง ICU เลยนะไปท่องคาถาแล้วก็ กอดนะฮะพลเอกเกรียงไกรที่นะมีการกระดิกนิ้วตอบรับว่ารับรู้ว่าคุณอนุทินมาหา คือเรียกได้ว่าเป็นการวัดใจเลยนะจากนั้นเนี่ยคุณอนุทินมาเยี่ยมอีกประมาณ 4-5 ครั้งนะฮะ ช่วงก่อนที่คุณที่บิ๊กเกรียงเนี่ยจะอยู่ระหว่างการกายภาพบำบัดก็หลายเดือนนะฮะ คุณอนุทินเนี่ยนะมาเยี่ยมพาทั้งภรรยามาพาแกนนำพรรคภูมิใจไทยมาเยี่ยมเลยนะในห่วงนั้นหรือถ้าย้อนกลับไปนะในห่วงที่พลเอกเกรียงไกรเป็นแม่ทัพภาค4เนี่ยนะคะ คุณอนุทินก็ลงพื้นที่ชายแดนใต้นะแล้วก็ บิ๊กเกรียงเนี่ยก็มาต้อนรับทุกงานเลยนะพอเจอกันก็กอดกันกลมทุกครั้งเลยนะคะเรียกได้ว่าต่างคนต่างให้เกียรติกันนะคะพอบิ๊กเกรียงเกษียณนะเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย เสี่ยหนูเนี่ยก็เลยชวนไปเป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเกินคาดนะคะเพราะว่าถูกจับตามองตั้งแต่อยู่ในกองทัพแล้วนะฮะมาวันนี้นะคะบิ๊กเกรียงมาอันดับหนึ่งของกลุ่มสายบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงนะคะในการเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ยจนถูกมองว่าเป็นแคนดิเดตชิงประธานสวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการมองว่าเอ๊ะเป็นสวสายสีน้ำเงินสายของพรรคภูมิใจไทยเพราะความสัมพันธ์กับคุณอนุทินหรือเปล่านี่นะนั่งไกวชิงช้าให้กันเลยทีเดียวนะอย่างที่บอกนะความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แต่คำถามก็คือว่า บิ๊กเกรียงเนี่ยลงสมัครในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดก็ต้องยอมรับว่าบิ๊กเกรียงเนี่ยเป็นทหารที่เป็นที่รู้จักเป็นคนดังด้วยนะคะทั้งในจังหวัดบ้านเกิดตัวเองแล้วจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยก็ยังมีบิ๊กเดฟนะคะพลเอก พรศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะคะอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและอดีตแม่ทัพภาค4นะคะซึ่งเป็นพี่ love ของบิ๊กเกรียงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีบารมีอยู่ในจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะผ่านในส่วนของสุราษฎร์ธานีเนี่ย หรือว่าในระดับพื้นที่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าบิ๊กเกรียงเองเนี่ยก็เป็นคนดังนะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็เพื่อนฝูงเยอะมากนะ ยิ่งตอนที่ฮอตกแล้วก็รอดมาได้ปาฏิหาริย์จนได้ฉายาแม่ทัพกระดูกเหล็กเนี่ยนะก็ยิ่งทำให้บิ๊กเกรียงเนี่ยยิ่งเป็นที่รู้จักนะฮะ แหมนะคะเมื่อถูกจับตามองแล้วก็ถูกคาดหมายว่าอาจจะชิงประธานสวแบบนี้นะแหมก็ต้องถามบิ๊กเกรียงแหละว่าเป็นสวสายสีน้ำเงินจริงหรือเปล่านะซึ่งบิ๊กเกรียงนะก็บอกว่าแหมในเรื่องของความเป็นเพื่อนความรู้จักสนิทสนมกับคุณอนุทินมายาวนานเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าบิ๊กเกรียงบอกว่าก็ต้องให้ favor ตัวเองเหมือนกันนะว่าที่ ได้กลายมาเป็นอันดับหนึ่งนะของสวในการเลือกครั้งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการที่ตนเองเนี่ยเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่4นะซึ่งอาจจะเป็นที่รู้จักนะออกสื่อบ่อยนะแล้วยิ่งตอนที่ฮอตกแล้วก็รอดมาปาฏิหาริย์จนกลายเป็นแม่ทัพกระดูกเหล็กเนี่ยก็ยิ่งทำให้เป็นนายทหารที่เป็นคนดังนะฮะ แถมประวัติเนี่ยนะคะตั้งแต่วัยเด็กนะเป็นคนสุราษฎร์เด็กสุราษฎร์เนี่ยฮะที่เรียกว่าบักอึดเนี่ยก็อึดจริงๆนะฮะสมชื่อนะคะขนาดฮอตกยังรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะแม้ว่ากระดูกกระเดี่ยวท่อนล่างเนี่ยจะหักไปแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็กายภาพบำบัดอยู่หลายเดือนก็ตามนะแต่ว่าก็รอดมาได้ตรงนี้นะอาจจะมีส่วนที่ทำให้ในระดับการเลือกแบบระดับประเทศเนี่ยทำให้พลเอกเกรียงไกรเนี่ยได้รับเลือกมาในคะแนนสูงสุดเพราะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่รู้จักนะแล้วก็เป็นทหารที่ภาพลักษณ์ดีในแง่ของการเป็นนักรบจากชายแดนใต้ แต่แน่นอนว่าอาจจะถูกมองว่าอาจจะมี สายพรรคการเมืองสายพรรคภูมิใจไทยช่วยเหลือด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ใครจะมองได้นะคะแต่ในเมื่อถูกจับตามองและถูกพาดพิงแบบนี้นะเราก็ต้องให้โอกาสนะในการสอบถามพูดคุยแล้วก็ให้ชี้แจงนะคะอย่างที่บิ๊กเกรียงได้บอกมานะว่าอย่างน้อยก็ดูในเรื่องของการรับราชการมาประวัติการทำงานแล้วก็เรื่องชื่อเสียงของบิ๊กเกรียงด้วยนะก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้บิ๊กเกรียงมีวันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะเป็นสวสายสีน้ำเงินก็ได้นะไว้รอดูนะคะว่าบิ๊กเกรียงจะลุ้นไปถึงประธานสวได้หรือไม่นะ เพราะหากว่าบิ๊กเกรียงเนี่ยนะได้เป็นประธานสวนะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาเลยทีเดียวนะฮะฮอตกก็ยังรอดมาได้รอดมาเพื่อที่จะมาเป็นสวและรอดมาเพื่อที่จะเป็นประธานสวหรือไม่อันนี้รอจับตาดูกันค่ะ
โอเคเอา